วันนี้จะมารีวิวคณะเนยภายใน หนึ่ง นาที ก็เดินเชิดเชิดๆไปเลยสิคะเนยเรียนอยู่มหาสารคามนะคะทุกคน อย่างแรกตึกที่เนยอยู่นะคะ ก็คือคณะแพทยศาสตร์คืออำเภอเมืองนะคะซึ่งสารคามเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แคมปัส ซึ่งแคมปัสแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่ามอใหม่นะคะ ที่เนยอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ามอเก่าอยู่ในอำเภอเมืองซึ่งคณะเนี่ยก็จะติดกับโรงพยาบาลเลยนี่ก็กลับมาเจอเจ้าโจ๊กตึกคณะเราจะมีทั้งหมด สิบสอง ชั้นนะซึ่งชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นห้องเรียนของอาจารย์ใหญ่อยู่บนสุดเลย ด้านบนเนี่ยก็มีที่จอดฮอด้วยนะคะ ปังปู คณะเนยจะอยู่ตรงข้ามกับคณะครุศาสตร์ คณะแพทย์ที่นี่จะมีทั้งหมด สาม สาขานะ มี เอ็ม ดี ก็คือสาขาแพทยศาสตร์นั่นเอง อันนี้เป็นศาลกระดิ่งค่ะทุกคนขออะไรคือได้หมดส่วนใหญ่ก็จะมาขอที่ศาลกระดิ่งค่ะนี่ก็จะเจอน้องๆทำป้ายคอนเกตนะคะ ส่วนสาขาที่สองนะคะก็คือสาขา เอ ที เอ็ม ค่ะ เอ ที เอ็ม ก็คือการแพทย์แผนไทยประยุกต์คือสาขาที่เนยเรียนนั่นเอง เรียนทั้งหมด สี่ ปีนะ ต่อมาก็เป็นสาขา พี เอ็ม ดี ก็คือสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์นั่นเอง เรียนทั้งหมด สี่ ปีเหมือนกัน ส่วน เอ็ม ดี ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเรียนทั้งหมด หก ปี อันนี้คือชั้น สอง ค่ะทุกคน ซึ่งชั้น สอง เนี่ยจะเป็นห้องประชุมนะ ห้าสิบ ที่นั่งแล้วก็ สามร้อย ที่นั่ง ห้องนึงก็จะเป็นห้องหัตถการค่ะของแพทย์แผนไทยนะ มุมนี้ก็คือมุมดีสุดแสงสวยสุด จะบอกว่าคณะเราเนี่ยชุดคุยเนี่ยไม่เหมือนกันนะสีของคุยเนี่ยจะไม่เหมือนกันไล่เป็นเฉดสีแต่ละสีคือต่างกันนะ ด้านล่างก็จะเป็นห้อง ยี่สิบสี่ ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะมีร้านถ่ายเอกสารค่ะ ก่อนจะมีตู้เซเว่นตรงนี้นะทุกคนว่าน้องหายไปแล้ว ก็มีห้องสมุดค่ะ ส่วนอันนี้เป็นห้อง ยี่สิบสี่ นะคะระบบที่นี่ก็จะเป็นติดนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีลิฟต์ค่ะส่วนใหญ่เราก็จะมาถ่ายที่ลิฟต์เพราะว่าลิฟต์สวยมาก ลิฟต์นี้จะเป็นลิฟต์ขนของนะทุกคน ก็จะมีลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งค่ะจะมีทั้งหมด สาม ตัว ส่วนด้านบนไม่ได้พาไปดูนะทุกคนว่าจะไปถ่ายรูปต่อค่ะ โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไปถ่ายรูปแล้วค่ะ